สบายสบาย ถูกใจก็คบกันไป ไอ้ฉันมันคนไม่สนอะไร ไม่เคยคิดกวนใจใคร สบายสบาย
สเปคแผงเท่าไหร่
ถ้าเราจะคบกันไป
เล็กหน่อย
200 วัตต์
36 โวลต์ 37.60 โวลต์ 5.32 แอมป์
5.32 แอมป์นี่คือสเปคของตัวแผงของเขานะครับ คราวนี้ผมก็บอกไปแล้วว่าแรงดันน่ะ มันเป็นเพียงกำลังส่ง เรากินกระแสเนี่ย เราใช้กระแสเนี่ยเรากินกระแสกินมวลน้ำ ดังนั้นเนี่ยในเมื่อตัวมันเนี่ยมีกำลังส่งถึงมากมายมหาศาลตั้ง30กว่าโวลต์เนี่ยใช้จริงๆก็คือ24อย่างเงี้ยนะใช้จริงๆคือ24โวลต์ เรามาผ่าตัดเพิ่มเซลล์มันกันดีกว่าไหม ผ่าตัดเพิ่มเซลล์ในที่นี้ก็คือหมายความว่า เอา ให้แรงดันเนี่ยมันพอเหมาะสมกับบ้านเรา แล้วก็ให้ได้กระแสไฟเนี่ยที่เพิ่มขึ้น คราวนี้การผ่าตัดแผงเซลล์ทำยังไงพลิกหงายหน้ามาดู อยากให้มากันใกล้ๆครับเพราะถ้ามาถ้าไม่รู้คงจะไม่รู้กันแน่
เดี๋ยวไปขายที่บ้านกันมีสองแผง
เอาว่ากลับไปเละเทะกันแน่พางกระจุยกระจาย
เละก็กลับมานี่แหละอาจารย์
ดูอะไรกัน
คราวนี้ เขียนได้ไหม
ได้ครับเชิญเลยครับ
ของใคร
ของผมนี่แหละ
อ๋อโอเคนึกว่าถามผิดคนบอกเขียนได้เลยครับไอ้เจ้าของอยู่ตรงนี้
ตามสบายเลย นั่งเครียดอยู่
นี่คือชุดของเขา
เขียนเลยครับ
เป็นบวกจินตนาการแล้วนะเอาว่าเป็นลบเห็นว่าเขาจะเอากระดาษรองไว้ถูกไหมเนี่ยเป็นบวกเป็นลบคราวนี้เราดูลายของเขาเนี่ยวิ่งมาการต่อเซลล์ของเขาเนี่ยจะวิ่งมาอย่างนี้ เห็นไหม เนี่ยวิ่งมาอย่างนี้มาผ่านตรงนี้นะมาลงตรงนี้ ปึ๊บมาหยุดที่ตรงนี้ แล้วเอาตรงเนี้ยไปใช้งานอีกทีนึง ดังนั้นกึ่งกลางของตัวนี้ นี่จะถูกแบ่งเป็น2เซลล์ไอ้นั้นเป็นบวก ฝั่งนี้มารวมกันมีค่าเป็นศูนย์เพราะไม่มีบวกมีลบสายถูกบายพาสเชื่อมต่อกันคราวนี้ถ้าเราตัดให้ขาดออกจากกันเหมือนถ่านไฟฉายอะ จินตนาการถึงถ่านไฟฉายออกไหม ถ้านี่มันแรงดัน24 โวลต์คือถ่านไฟฉาย2ก้อนเอาบวกกับลบเนี่ยต่อกันอย่างนี้ถูกต้องไหมดังนั้นถ้าเราตัดให้มันขาดออกจากครึ่งจากกันเนี่ยปึ๊ด
12 12
12 12ฝั่งนี้เป็นบวกฝั่งนี้ก็ต้องเป็นลบถูกต้องถ้าฝั่งนู้นเป็นบวกฝั่งนี้ก็จะเป็นลบทันที ถ้าฝั่งนู้นเป็นลบฝั่งนี้ก็จะเป็น ถูกต้องเป็นบวกทันทีคราวนี้วงจรขนานเนี่ยคือการเอาขั้วเดียวกันมารวมกันทำยังไงเราก็เอาบวกเนี่ย วายสายเทคนิคนะใช้สาย2เส้นคือสาย2คูณ2อ่ะที่มันติดกัน ติดกันคุณได้ไม่ต้องวายสายแยกไป2ที3ทีเจาะให้คุณ วายสายมันอย่างนี้ เดินมาอย่างนี้ปึ๊บ เอาขั้วลบของตรงนี้นี่ขั้วลบตรงนี้ เอามาต่อกับลบตรงนี้ สายบวกเส้นตรงนี้เอามาต่อกับขั้วบวกตรงนี้ก็คือสายไฟตรงนี้ คราวนี้หลักการผ่า อ่ะผ่ายังไงอ่ะผ่าก็ผ่า
ผ่าก็ผ่านี่แหละครับ
มาลุยกันจริงๆ
เตรียมการโดยเฉพาะอยู่แล้ว คนอื่นจะได้เห็นด้วย ในคลิปมันมองไม่ออก
อาจารย์โมโนกับโพลีนี่เหมือนกันเลยใช่ไหมอาจารย์
คล้ายๆกันครับ คือคุณภาพมันจะไม่ต่างกัน แต่สิ่งหนึ่งที่ผมจะไม่แนะนำให้เล่นเลยก็คือเอามือฟัด ผ่าลำบากลำบนแตกกัน
แตกกระจาย
หายวันป่วง ผมผ่ามาแตกแล้วเพราะมันไม่ใช่ว่าจะมาขูดแบบนี้ได้ มันจะต้องเอาตัวตัดกระจกอ่ะกรีดทั้งสองด้าน ให้ตรงกันนะ ถ้าเยื้องกันอย่างนี้ก็เซลล์แตกเหมือนกันอีกต้องให้ตรงกันจริงๆแล้วหักป๊อกหักป๊อก หักแล้วก็ไม่ใช่ว่าดึงออกมาได้นะ ต้องเอาหินเจียเนี่ยลากตากรีดตามแนวมาอีก แล้วพอเสร็จแล้วนะก็ต้องไปเจาะหลังกระจก ไปทำการเชื่อม เพื่อที่จะเอามาพูดแค่นี้ก็คงไม่ต้องทำอะไรแล้ว
แค่นี้ก็แย่แล้ว
โอเคอ่ะ ขอ มือหน่อย เปิด
เปิดแล้วเนี่ย
นี่ไง ไดโอดจะเห็นว่ามันจะมีตัว1ตัว2ตัว3ถูกไหม มองออกไหมเนี่ย มองออกป่ะ ไอเนี่ยมันเป็นขาของหัวไดโอดนี่ก็เป็นขาหัวไดโอดนี่ก็เป็นขาหัวไดโอดถูกป่ะถูกป่ะดังนั้นเนี่ยมันบังคับให้ไฟบวกวิ่งมาตรงนี้ถูกต้องไหมอันนี้บังคับให้ไฟบวกวิ่งมาตรงนี้ไฟบวกวิ่งมาตรงนี้เราไล่ตามสายดิอันนี้สายบวกป่ะวะ ได้เขียนไว้ไหมเนี่ยว่าสายบวกหรือเปล่า
ละลายหายไปแล้ว
ละลายหายไปแล้ว
อันนี้ลบ
อันนี้ลบเห็นไหมถูกต้องเป๊ะเลยเนี่ยคือบวก ดังนั้นเนี่ยวงจรมันอยู่ติดกันเนี่ยสิ่งแรกที่จะทำก็คือหัวแรงหรือว่าครีมก็ได้มาตัดตรงเนี้ย ตัดไดโอดตัวเนี้ยให้ขาดออกจากกันก่อน
มายังว่าคนหลงทางหลงไปหลงมา
ขูดตรงนี้เลย เนี่ยขูดตรงนี้
ไปด้วยเลยไปด้วยเลยไปโน่นเลยไป
ไม่ต้องวัดเซลล์มันจะบอกแล้วนี่ไงเรามองจากสายตานะเราไม่จำเป็นต้องไปหงายแผ่นดูหรอกเห็นคู่นี้ป่ะ
ต้องเชื่อนะออก
เห็นเส้นสองเส้นนี้ป่ะ
ถ้าสองแดดจะดี
เส้นสองเส้นนี้
เอาไปฉายสอง
เราก็กะว่าเส้นสองเส้นเนี่ยมันมาตกตรงไหน
มันละลายจะเอาออก
เนี่ยเส้นสองเส้นเนี่ยวิ่งมานี่ปื๊ดอยู่ตรงนี้มันก็จะเราก็ต้องผ่าไม่เกินตรงนี้
ตรงกลาง
อยู่ช่วงตรงกลางดังนั้นจุดที่ต้องผ่าก็คือตรงนี้ แค่นั้นเอง
อ้าวผมก็นึกว่าเอาแผ่นนี้ออก ที่พี่เอามือ
ว่าแล้วก็ขูดเลย
โอเคนะพี่ใช่เปล่า
เฮ้ยแล้วผมผ่าแล้วมีสายไฟไปเหรอ
เอาแล้วเอาแล้วครับ
ฮะ
ไม่รู้
แล้วถ้าผม
ตัดสายไฟผมใส่ก็ได้
ได้ลองดู
แน่นอน
แน่นอนมาก
พอดีเลยสาย PCT ครับ
โอ้ยแต่วิธีดีด้วย
ไว้นั่นแหละสาย
งานนี้คุ้มแล้วเลย
อาจารย์เดี๋ยวก่อนผ่านี่วัดโวลต์ก่อนไหมจะได้ดูว่าหลังผ่านแล้วจะเป็นยังไง
ตัดไปแล้วทำไมว่าไม่ได้
เออใช่ทางที่ดีนะ
ทางที่ดีวัดให้ดูก่อนว่า
ก่อน
ผ่าเป็นยังไงหลังผ่าแล้วเป็นยังไง
ก่อนผ่าผมว่ามันก็ตามเนี่ย
ตามนี้
เคยวัดมาแล้วมัน37
37ใช่ไหม ดังนั้นน่าจะเหลือประมาณ18 19 17อ่ะโหลดเต็มที่สเปค
แล้วนี่ดูแนวไงครับ
นี่ไง
มันมีแล้ว
คือเราต้องมองสวนมานี่มาอยู่ตรงนี้มองย้อนกลับไปอย่างเงี้ยจะเห็นเป็นเส้นเส้นนูนๆเล็กๆอย่างเงี้ยฮะนูนๆเล็กๆเงี้ยฮะนูนๆนูนๆนูนๆนูนเนี่ยแหละตรงนี้แหละเราก็ลากมากะประมาณเนี่ยแค่นี้เราขีดไปแล้วเนี่ยก็ประมาณนี้ดังนั้น center ที่มันผ่าที่ต้องขูดก็คือช่วงตรงนี้
ช่วงระหว่างกลาง
ช่วงระหว่างกลางตรงนี้แค่นั้นเอง
เละเลย
เดี๋ยวนะมันอยู่บนหลังคาได้ข่าวต้องเอาลงมาก่อนเนี่ย ต้องปีนนะเว้ยเดี๋ยวว่านี่
แผ่นที่มันเคลื่อนเนี่ยที่เราขูด
มันคล้ายๆจะเป็นซิลิโคนบางๆเกิดชั้นแรกนี่จะเป็นซิลิโคนสีขาวที่เราผ่านไปชั้นที่สองเนี่ยจะเป็นซิลิโคนใส
ขูดแรงก็ไม่ได้
ก็ขูดแรงๆก็ขูดไปเลยเพราะแรงต้องขูดออกกันอยู่แล้ว ขูดออกอยู่แล้ว
เคลียร์ได้ไหมจัน
ไม่ได้
ดีกว่า
ฮะ เจียเลยเหรอ
เจียเลยเหรอเสี่ยงดีกว่าไหม
มันอย่าเสี่ยงเลยดีกว่า
เจอเร็ว ต้องเล็กอ่ะเจอเล็กไว
สมมุติว่าเป็นของแผ่นโพลีเนี่ย แผ่นโพลีแผงเป็นอย่างนี้ใช่ไหมมันจะมีสายมาสองสายใช่ไหมมันจะมีขั้วหนึ่ง ที่มันจะเป็นตัวเมีย แล้วจะมีขั้วหนึ่ง ที่มันเป็นตัวผู้เล็กๆอย่างนี้เอาไว้เสียบกันไอ้ตัวเมียเนี่ยคือบวก ไอ้ตัวนี้เป็นตัวเมียบวกวะ
แต่ไม่เสมอไปนะบางครั้งก็สับกันนะไม่เจอ
ใช่ไหมใช่ใช่
ต้องดูให้แน่ๆ
ใช่ต้องดู
ดีกว่า
ต้องวัดดีกว่า
เพราะว่าเคยเจอสับกัน
มีสับกันมี
งงกันเลยไม่แต่งตัว
เดี๋ยวไปได้ไหมเพื่อความชัวร์ดูทีกึ่งกลางวะกึ่งกลางวะโอเคเป๊ะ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 โอเค
ไม่เท่าไหร่
เอาไม่เป็นไรเฉียงหน่อยนึงก็สามารถทำได้เหมือนกัน
มองอะไรมา
โอเคอ่ะเดี๋ยวตอนนี้อยากให้ทุกคนมามองทางนี้มามองนี้มามองนี้มอง อ่ะจะเห็นว่าเนี่ยเราขูดแล้วเนี่ยมันจะอยู่กึ่งกลางของเซลล์ตรงนี้พอดีเลยอันนี้ขูดเฉียงๆพลาดนิดนึงแต่ว่าไม่เป็นไรเพราะว่ามันก็อยู่ในช่วงเซลล์ตรงนี้ตรงนี้เหมือนกันเราตัดตรงเนี้ยให้ขาดออกจากกันแล้วก็เชื่อมสายตรงนี้กับเชื่อมสายตรงนี้ขึ้นไปด้านบนอ่ะเอาลงเลยครับ
ขูดอีกได้ขูดอีกก็ได้อาจารย์
ก็แล้วแต่
ให้ตรงเป๊ะก็ดีเป๊ะเนาะจะได้โอเคเนาะ
แล้วแต่ได้
ขยายข้างๆนิดนึงพี่จะได้แบบง่าย ก็เดี๋ยวผมจะส่งหมดนะ
แล้วเป็นอะไร
ถ้า 90 โวลต์ถ้า 90 โวลต์ถ้าเป็น amorphous เนี่ย ใช้เป็นแรงสูงไปเลย
high volt ไปเลย
ให้เป็น high volt HVDC ไปเลย คือถึงมันจะเป็นกระแสน้อย แต่เราก็ไปใช้กับอุปกรณ์ที่มันแรงดันสูงขึ้นก็ตีกระแสน้อยตามเนี่ยแบบนี้
ใช้ step down ลงมาได้ไหม
down ตัว down ลงมาได้
down แผ่นมันเนี่ยสมมติอย่างที่เขาบอกว่า60ใช่ไหม90เนี่ยเราเอาตัว step down ลงมาได้ไหมให้มันเหลือ12แล้วมันกระแสมันจะเพิ่มไหมตรงนั้น ไม่เคยลอง
คือไม่เคยทำเลยตัวนี้นะเราก็ไม่เคยคิดจะทำด้วย
ไม่เพราะเห็นมันมี
อ๋อ
แต่มันน้อยคนอาจจะ ถ้าผ่าแผงเนี่ยคนจนๆหน่อยก็ติดได้ แผงเดียวก็ต้องไป
ผมว่าจะไปหาอาจารย์นันอยู่แต่ว่าก็จะไป เรียนผ่าแผงเลยนะ
โอ้ยผ่าแผงแยกเซลล์มันไม่ใช่เรื่องยากครับเนี่ยความจริงเราผ่าแบบนี้นะ ถ้าเราชาร์จกับแบต6นะ เราตัดอีกเซลล์นึงนี่ก็ได้นะ ที่มันจะบอกเนี่ยเรายืนไปทางเนี้ยหัวมันชี้ไปทางเนี้ยคือตะวันมันอยู่ตรงเนี้ยสูงกว่านี่ไงในสภาวะสถานการณ์นี้เราก็แบบง่ายๆไง
พอดี
ได้องค์อ่ะมิเตอร์มา ไหนเอ่ยมิเตอร์อ่ะมิเตอร์มาคุณหมอครับมิเตอร์พังยัง พี่สถาพรครับขอมิเตอร์หน่อยครับโอเคครับ
แอมนะ
การจะวัดแอมป์ได้จะต้องมี load ต้องมี load ก็คือมีแบตเตอรี่ ขอแบตเตอรี่หน่อยแบตเตอรี่ที่วางตรงนี้เอามาได้เลย
12 โวลต์
ของเดิมมันได้แรงดันอยู่ที่30กว่าโวลต์ใช่ไหม ที่ทันโคทำดำเป็นลบใช่ไหม
ดำเป็นลบ
อะไรกัน โอ้ยปัญญาอ่อนแล้วกูมาจิ้มอะไรตรงนี้ล่ะเอานี่หัววนมานี่ ใส่หัววนทางนี้ใส่หัววนทางนี้ โอเค
อ้าวงงละไหนบวกไหนลบมาเนี่ย
นี่ โอเคอันนี้ลบผมจิ้มอยู่ที่สายลบ
สายไม่มีค่าตามมาบวก
จิ้มสายลบ อันนี้ลบ อันนี้ลบใช่ไหมดังนั้นผมจิ้มสายลบอันนี้ก็ต้องเป็นบวก
เรียบร้อยผ่า ไม่สำเร็จ
นี่ สับสายหรือเปล่า
สับสายแล้ว
สับสายแล้ว
นี่ครับ
นี่สายลบใช่ไหมอันนี้ผมก็จิ้มลบนี่ดำไปลบใช่ไหม
ดำไปลบ
แปลว่าสายแปะผิด
เอา โรงงานแปะผิดแล้ว
นี่สายแปะผิด นี่ไง แรงดันเกิน เหลือ20พอชาร์จแบตเตอรี่12อันนี้เรามาดูแอมกันคราวนี้อยากจะดูแอมก็คือเราเอามาใส่เซลล์ตัวเซลล์แบตเดี๋ยวผมเอาตัวนี้มาจิ้มอย่างนี้ก็แล้วกัน อันนี้เป็นบวกเป็นลบวะ
ลบเป็นลบ
ลบนะ เริ่มงงครับสายแปะผิดเนี่ย
แล้วสลับสาย
ลบเป็นบวกบวก
แอม นี่ก็จิ้มเข้ามาก็จะเห็นแอมวิ่ง ผิดอัน
มีเงาบางอาจารย์
ลองออกมาดิลองออกมาดิลองออกออกมาดินี่ไงนี่ไงโอเคโอเค ยกแผงขึ้นหน่อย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 
รับ
ยกแผงขึ้นหน่อยยกแผงขึ้นหน่อยยกรับอีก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  เลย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 
แล้ว
เลย ลองเอาลงมาเอาลงมาลงมาลงมา ขึ้นอีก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 อีก
ประมาณนี้ประมาณนี้
ประมาณเนี้ยประมาณเนี้ยนี่คือ
เซลเดียว
เซลล์เดียวคือเซลล์เดียว ถามว่าทำไมมันวิ่งวิ่งวิ่งอยู่แค่นี้ ถ้าเราเอาอุปกรณ์ตัวอื่นที่เป็น load เนี่ยมันก็จะวิ่งมากกว่านี้ตามไปอีก เพราะว่าแบตมันมีแรงต้านอยู่ถ้าแบตมันเกือบเต็มการเข้าของกระแสเนี่ยมันจะน้อย แต่ขนาดนี่แค่เซลล์เดียวยังได้ 3.6 เลย แล้วถ้า 2 เซลล์รวมกันอ่ะ ก็เป็น 6 กว่า 7 กว่า
7
สเปคแผงเท่าไหร่ แค่ 5 แอมป์นี่ไงครับ คุณก็สามารถเอาสายมารวมกัน แล้วก็คุณก็จะได้กระแสที่เพิ่มขึ้นตามไปอีกทำให้การชาร์จของเราเนี่ย
เร็ว
ไวตามขึ้นไปถูกต้องครับนี่คือ
มากขึ้น
ขอบคุณกับเจ้าของแผงด้วยที่
ผมเลยต้องขอบคุณ